สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อแอร์ก็เตรียมสิกลับมหาไซแหละพี่น้อง ก่อนสิกลับพ่อแอร์ก็สิถ่ายเฮือนอ้นน้อยให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มพี่น้อง ฝนก็ตกยิบๆ อยู่ บ่ฮู้ว่าพ่อแอร์สิเมือได้หรือบ่ คันเมือก็ได้เซาเมือนำทาง ถ้าว่าบ่อนใดฝนตกพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ พ่อแอร์ก็กลับเมือมหาไซพุ้นแหละ อีกประมาณจักทิดสองทิด สิได้กลับลงมาอีกพี่น้อง เพราะว่าในระยะนี้แหละ อ้นน้อยเพิ่นยังหาช่างเนาะ เพราะจักสิได้ไผ พ่อแอร์ก็ยังบ่ฮู้ เพราะว่าช่วงกาหน้าแหละเพิ่นเฮ็ดหลังคากับเทคาน เพราะว่าคานก็เทไปได้จำนวนหนึ่งแล้ว ถ้าว่าคานแล้วก็ถือว่าหยุดก่อนเนาะพี่น้อง เอาติดตามไปนำกันพี่น้อง ตอนนี้พ่อแอร์ก็กำลังย่างไปเด้อพี่น้อง กล้องก็อยากสั่นๆ แน่ ย่างไปเบิ่งเฮือนอ้นน้อยว่าเทไปได้หลายปานใดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งว่าเฮ็ดฮอดไสแล้ว พี่น้อง เทคานก็สิประมาณนี้แล้วพี่น้อง ได้สองคานพี่น้อง คานนั่นอีก แล้วมื้อนี้เพิ่นก็ปั่นข้าวปั่นน้ำแล้ว เพิ่นก็สิมาเฮ็ดต่อเนาะ กาหน้าเพิ่นเว้าแนวนั้น บ่ได้เฮ็ดสองมื้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อก่อนๆ ก็เป็นวันศีลดับ เพิ่นละบ่เฮ็ดเนาะ ต่อมาก็มื้อวานก็ขึ้นเฮือนช่างลี่ เลยเพิ่นไปซอยงานเฮือนอ้ายเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอีกเนาะ และมื้อนี้แหละเพิ่นสิได้เฮ็ดอีก เฮ็ดต่อ ยังอีกประมาณสองสามคานก็สิแล้วแหละพี่น้อง ถือว่าโครงหลังคาถือว่าแล้วแหละเนาะพี่น้อง ทั้งอันน่ะข้าง ควบข้างแล้วเบิดนั้น จะเทคาน เทคานแล้วก็แม่นเอาช่าง จักสิแม่นไผสิได้เป็นผู้เฮ็ดพี่น้อง พ่อแอร์ก็ยังบ่ฮู้เนาะ หรือว่ากาหน้าเพิ่นสิเฮ็ดต่อบ่ หรือว่าจั่งใดก็ตกลงราคากันเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ พ่อแอก็ได้เทน้ำบาดาลกับลูกๆ เทพื้นพี่น้อง กันเวลาฝนตกก็บ่ให้มันเจื่อนเนาะพี่น้อง มื้อพ่อแอไปปากเซบั้งไฟ พ่อแอก็ได้ขุดเอาหน่อไม้เนาะพี่น้อง เอากอหน่อไม้เอามาปลูก ก็เลยได้ปลูกไว้ให้อ้นน้อย หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง ปลูกกกหนึ่งพี่น้อง นี่ก็สิได้กลับแล้ว เพราะว่าทางพุ้นทางมหาไซกับพ่อแอก็ยังมีภาระเวียกเนาะพี่น้องหลาย จะได้เมือเอาข้าวนาแซง เพราะว่าเป็นข้าวที่ว่าเก็บจากอ้ายน้องที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดนา เพราะว่าพ่อแอเป็นกรรมการเปิดน้ำให้เขา พ่อแอก็จะได้ไปเอาข้าวเนาะพี่น้อง เมือเก็บกำเอา แล้วก็ปันกันประมาณสามคนพี่น้อง สามคนก็ได้ผู้หนึ่ง 10 ปลายสอบบ่ หรือ 20 ปลายสอบ แล้วพ่อแอก็ยังบ่ทันฮู้ เพราะว่าเมือเบิ่งตัวจริงพี่น้อง เพราะว่าพ่อแอก็นอนห้องเบอร์ 8 พี่น้อง แล้วก็พอดีเบิดเดือนแล้วก็พ่อแอต้องได้ออกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็พ่อแอเข้ามาในห้องแล้วพี่น้อง มันคือบ่อนพ่อแอนอนเนาะ พ่อแอก็ได้เตรียมเครื่องแล้วพี่น้อง เตรียมเครื่องใส่กระเป๋า มีส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่มีหลาย พ่อแอก็สิได้กลับ ตอนนี้พ่อแอก็มาฮอดเฮือนอ้นใหญ่แล้วพี่น้อง สิเข้ามาคอบเพิ่น ว่าพ่อแอสิได้กลับมหาไซแล้วพี่น้อง คอบหลานก่อนพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะ ไปไสเบิดแล้ว อ้นใหญ่ ไปทางใดพี่น้อง อยู่หลังบ้านบ่ คือสิแม่นอยู่หลังบ้านพี่น้อง อ้าว บ่เห็น ใช้โอนใหญ่เด้ เอา บัดนี้ก็มาคอบหลานพี่น้อง เพราะว่าพ่อแอสิได้กลับแล้ว เพิ่นอยู่ในบ่ ก็บ่เป็นหยัง คอบหลานเขยแหละพี่น้อง สิได้เมือป้าละเด้อนี่ เวียกงานก็เบิ่งให้แน่ ให้อยู่ดีมีแฮงบาดนี้ พ่อเฒ่าก็บ่อยู่เฮิงดอก เมือก็ประมาณทิตย์สองทิตย์ก็กลับมา
มาผู้เดียวบ่
ก็มาผู้เดียวคือเก่าหั่นแหละ ฝากความบอกเพิ่นแหน่เด้อ ว่าพ่อเฒ่าสิได้กลับล่ะ แล้วสิไปคอบ
นอนหลับ
พ่อเฒ่าหวันอีก ตอนนี้พ่อแอก็มาเฮือนพ่อเฒ่าหวันเนาะ เฮือนบ่าวหวันพี่น้อง เพราะว่ามาคอบเพิ่น พ่อแอสิได้กลับแล้ว ฮัลโหล สบายดี สบายดี โอ้ น้องทองพี่น้อง น้องนัด ใสอันบ่าวหวันเด้ สาวน้อยเด้ เพิ่นออกไปทางนอก เอา บอกเพิ่นเด้อ พ่อเฒ่าสิได้กลับแล้ว
โดย
โอเค โอเค เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
พู้นแหละ จักทิตย์สองทิตย์ก็มาอีก
โดย โดย โดย
เพิ่นบ่อยู่เด้อพี่น้อง บัดนี้พ่อแอก็สิออกเดินทางแหละพี่น้อง ตอนนี้พ่อแอก็มาฮอดเซบั้งไฟแล้วพี่น้อง อันนี้คือปากเซบั้งไฟเนาะ ตกใส่แม่น้ำของ อันนี้ก็คือขัว ขัวข้ามเซพี่น้อง ติดตามไปนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง พ่อแอก็ไปเรื่อยๆ จะถ่ายเป็นระยะระยะไปพี่น้อง ภาคเบื้องนั้นก็เห็นจอมธาตุพี่น้อง ธาตุนครพนม ธาตุพนมพี่น้อง สิประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้พ่อแอก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ก็มาถ่ายเซให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง ตอนมานำทางพ่อแอบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ฝนตก พ่อแอก็เปียกเบิดเลยพี่น้อง มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง มาฮอดมหาไซแล้วพ่อแอ มีเขาเปิดเพลงพี่น้อง อ้าวตอนนี้พ่อแอก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ไผปูเป้บ่ฮะ เป้อยู่ไส ปูเป้ เด้พี่น้องปูเป้เพิ่นมารับพ่อเฒ่าลงมาไว้ลงมาไว้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาฮอดแม่จีดแล้วเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นลงมารับพ่อแอพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเร็ว
พ่อแอก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้องลูกหลานก็เพิ่นมารับ
สายป่วน มากแบบฝนตกมาใส่ฝนเลยเนาะ
ฝนตกพี่น้อง
มาหับพ่อเฒ่าบุเป้จอมป่วน
พ่อแอก็บ่มีหยังพี่น้องก็มีแต่ซื้อข้าวจี้ มาต้อนหลาน ฝนตกพี่น้อง
ขนาดเลย
ได้ข้าวจี้
เออ
จี้เป้าก็มีข้าวจี้ปาเต้ก็มี ว้าว หลานตบมือเลยเอาข้าวจี้ให้หลาน
เขามาสอง
โอเคเย้
โอ้ได้ข้าวจี้ลายแท้นี่
เย้
ได้ข้าวจี้ลายแท้
โอเคบายบาย มาแกะมา
มาฮอดไข่มุกแล้ว
สบายดีป้าลุงป้าลุงป้า
มาละผู้อาโตมีอาโตมี
แอร์ก็มาหอดเฮือนเลยเด้อพี่น้องเอาข้าวจีมากินเนาะ ปั้นกับข้าวจี
นี่ข้าวจี้ปาเต้เด้อพี่น้องนี่ข้าวจี้เป้า
คลิปนี้ก็มาหอดนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าสวัสดีบ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
บ๊ายบายเป้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยตัวมีบ๊ายบาย
มา